สารคดีที่นี่ราชบุรี วันนี้เสนอตอนวัดเกาะศาลพระ วัดเกาะศาลพระตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดราชบุรีประมาณ 10 เมตร มีเนื้อที่ประมาณ 35 ไร่ ด้านหน้าวัดอยู่ติดกับริมฝั่งขวาแม่น้ำแควอ้อม ด้านหลังอยู่ติดกับโรงเรียนประชาบาล และถนนสายราชบุรีวัดเพลง วัดเกาะศาลพระเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นในสมัยใด แต่พอสันนิษฐานได้จากศิลปะลวดลายที่ซุ้มประตู และหน้าบันอุโบสถหลังเก่าว่า สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือต้นรัตนโกสินทร์เดิมเคยมีเสาหงส์อยู่2ต้น ตั้งอยู่ใกล้ศาลาการประเรียนอุโบสถหลังเดิม มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 3 เมตร สูง 4 เมตร 80 เซนติเมตร สร้างด้วยศิลาแลง พร้อมด้วยพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ มีเจดีย์องค์ใหญ่1องค์ อยู่ทางทิศตะวันออกของวัด บริเวณรอบอุโบสถหลังเก่า มีต้นอินต้นจันทร์จำนวน 8 ต้น อายุไม่ต่ำกว่า 200 ปี ในปีพุทธศักราช 2514 ประชาชนในท้องถิ่นและตำบลใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2518 โดยได้กราบทูลอาราธนา สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 18 ของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม อัญเชิญพระพุทธชินราช องค์จำลองขนาดหน้าตัก 4 ศอก 1 นิ้ว ขึ้นเป็นพระประธานในอุโบสถหลังใหม่ ต่อมาเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2522 พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงมาประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ และทรงอัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อ มวก. ขึ้นประดิษฐานไว้หน้าอุโบสถหลังใหม่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้า ต่อมาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ แล้วจึงประกอบพิธีผูกพันธสีมา ในวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526